ไหนวะเท่าไหร่สมมติเท่าไหร่เนี่ยอันนี้สามห้าอ๋อก็สามหก
เอ้ยสามห้าสามหกเนี่ยแหละ
ใบหลูมาจบร้องไอ้เหี้ย
อื้อหืออย่าพูดอย่างนั้น <laughs> กูจะตบให้
อันนี้ห้าห้า
หืม
หืม แล้วแต่ ลึกกูบอกมึงแล้วถ้างั้นนะมึงจะรู้สึกลึกไอ้เหี้ยเทียโดดีแล้วไอ้สัส
มัน มันลึกอยู่แล้วเพื่อนแต่มันเสียเวลา
โอ้โหลึก
<laughs> กูว่าแค่สองมันก็อยู่อะนะ
เนี่ย มันจะไม่อยู่เปล่าไอ้สัตว์
<laughs> อ่ะมามา
เรียกแก้เข็ดไง
อ่าไม่อยู่ไอ้เหี้ย
ดูดิอะ
อืมสอง ไม่อยู่ <laughs> สี่หรอ
อันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยอ่ะเจ็ดเก้า
สี่จริงเหรอ
เจ็ดเก้า อ่ะอันนี้คือลึกสุดเท่าที่ลึกมนุษย์ที่มนุษย์จะลึกได้แล้วอันเนี้ย
มันต้องออกแล้วอะโลเนี้ย
อ่ามันคือสิ่งที่ต้องออกอ่ะแปดสิบ อ่าเห็นปะ
ก็เหี้ยอะไรเสร็จเลย
ออกแล้ว
<laughs> ต้องขนาดนี้เลยนะ
แปดสิบพอดีเห็นปะ
เปลืองชิบหายเลยอะ
มันแปดสิบพอดี
เอ้ยไขออกแค่นั้นเองแล้วแหละ เออ
เออ โหลึกมากแปดสิบไอ้เหี้ยได้ เฮ้ยแต่มึงได้ อี หนึ่งฮิมิโกะนะ
อีสอง
เฮ้ย อี สองฮิมิโกะเล่นได้แล้วไอ้เหี้ย
All will be revealed. In lunar flame! A blade of moonlight. Lend me your strength. The dead return! Blade of moonlight.